สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาหาคำตอบอีกแล้วค่ะ ว่าการถูทองหรือว่าการขัดทองที่ร้านทองนิยมทำเนี่ยนะคะ ทองหายไปจริงหรือไม่ค่ะ ซึ่งวันนี้เรามีผู้รู้อยู่กับเรานะคะ คุณอินนั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ต้องขออนุญาตจริงๆนะคะ คลิปนี้มีคนถามเข้ามาเยอะคุณอินค่ะว่าเวลาไปร้านทองจะเห็นว่าเขาเนี่ยมีการเช็คทองจริงทองปลอมโดยการถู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 ขัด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 แบบนี้ คุณอินขาทองเรามันน้ำหนักจะหายไปไหมอ่ะ
ความจริงมันหายครับแต่มันหายไปน้อยมากเลยครับ
ต้องน้อยแบบน้อยมากเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมอะคะ
เพราะว่าวันนี้เราไปขอยืมตาชั่งร้านเพชรมาครับต้องขอบคุณของเซเว่นเจมด้วยนะครับ
นี่เลย เอาไปยืมเขามา
ร้านข้างๆครับร้านข้าง
<laughs> เอาแล้วตาชั่งที่เราใช้ปกติทั่วไปแบบนี้คะใช้ไม่ได้หรอ
ๆมันเป็นตาชั่งหนึ่งตำแหน่งไม่ก็สองตำแหน่งครับเขาชั่งเพชรเนี่ยเขาใช้กันสี่ตำแหน่ง
ค่ะ เพื่อที่จะหาค่าหาความแม่นยำมากที่สุด
อืม ใช่ครับ
ในตัวของน้ำหนักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าเห็นตาชั่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าถูกๆเนาะก็มูลค่าค่อนข้างจะสูงเหมือนกัน
อืม หลักแสนครับหลักแสน
หลักแสนนะความน่าเชื่อถือมีแน่นอนค่ะอะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะมาคลายความสงสัยกันว่าการถูทองเนี่ยทองหายจริงไหมนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถูทองอินเราถามเป็นความรู้นิดนึงดีว่าปกติแล้วเวลาการอ่านค่าน้ำหนักทองเราใช้ทศนิยมกี่ตำแหน่ง
น้ำหนักทองเนี่ยเราจะอ่านอยู่2ตำแหน่งหรือ1 ตำแหน่งครับ
อ่ะฮะ ค่ะ
ถ้า1ตำแหน่งเนี่ยเขาจะปัดขึ้นเป็น 15.2
อ่ะฮะ
ไอ้นี่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะแต่2ตำแหน่งเนี่ยในทองรูปพรรณเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มันก็จะเท่ากับ 15.16
ถ้า 15.16 มันตีเป็นทองน้ำหนัก
1บาทครับ
1 บาทอ๋อโอเค
ใช่ครับ
ก็จะชั่งกันแบบนี้
1บาทอยู่ที่ 15.2 หรือ 15.16 นั่นเอง
โอเคโดยประมาณนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ขวัญจะขอตั้งสมมติฐานว่าเราจะถูทองทั้งหมดเริ่มต้นที่100ครั้ง
อืม
แล้วเราจะเอาไปชั่งเพื่อจะดูว่าน้ำหนักหายไปจริงไหมซึ่ง
ครับ
ในความเป็นจริงแล้วร้านทองเขาก็ไม่ได้ถูมากถึง100ครั้ง
เต็มที่อย่างหรูๆเลยก็ 10ทีก็หรูแล้วครับ
อ่ะฮะ 10 ทีก็หรูแล้ว
<laughs> ใช
งั้น่เดี๋ยวขอเทส10 ทีก่อนที่ร้านทองนิยมทำกัน
อ๋อ อ่าได้ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าน้องน้ำหนักยังไม่หายเดี๋ยวค่อยเบิ้ล
โอเค
โอเคไหมคะอะ แต่ว่าก่อนที่จะไปถูแบบจริงเป็นจังเดี๋ยวขอชั่งก่อนว่าทองของเราเส้นนี้น้ำหนักที่เท่าไหร่นะคะ และน้ำหนักทองที่เราชั่งได้ก่อนที่จะนำไปถูนั้นนะคะนั่นคือน้ำหนัก 15.1712 นั่นเองค่ะเหมือนที่บอกว่าเป็นเครื่องชั่ง4ตำแหน่งนะพี่อิน
อือหือ
ก็จะต้องให้มันละเอียดนิดนึง
ใช่ครับ
เวลาทองหายจะได้รู้
<laughs>
เดี๋ยวรู้กันค่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะงานทำไมล้างเราถนัดค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะจากการถูก่อนเลยวัสดุในการถูก็เหมือนเดิมค่ะเป็นหินขัดตัวนี้นะคะที่เราใช้กันประจำที่ร้านทองนี่แหละหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีแล้วก็ทองคำของเรา
ครับ อือฮึ
ที่มีการชั่งแล้วนะคะ10 ครั้งก่อนเนาะ
10 ครั้งก่อนครับ
โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ครั้งเป็นเนื้อสีเหลืองๆทองๆนะคะอันนี้เดี๋ยวเอาไปชั่งว่ามันหนักหายไหมหลังจากถู10 ครั้งซึ่งเป็นการถูที่ร้านทองนิยมถูประมาณนี้ค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ 15.1712 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะจากการถูเมื่อสักครู่นี้ถือว่าคุณอินเราถูแรงมากเลยนะ
เราถูแรงมากกดแรงมาก
คือแบบขึ้นเป็นผงๆเลยอะแต่น้ำหนักไม่หายเลย
ใช่ไม่หายเลย
แสดงว่าการทดสอบของที่ร้านทองที่ถูกกันประมาณนี้น้ำหนักทองไม่ได้หาย
อือฮึ
พิสูจน์ได้แต่ถ้าสมมติว่าเราถูมากกว่านี้
ขอสัก100 ทีเป็นไงครับ
ใครถู
คุณขวัญครับ
รักตรงนี
<laughs>
้ เดี๋ยวขอถูสัก100 ครั้งนะคะว่าน้ำหนักทองเนี่ยจะหายไปหรือเปล่า มาพิสูจน์กันค่ะมา
1 2 3 4 5 6 7 8 9
10
11 12 13 14 5 8 9
20
21 22 23 24 25 29
30
31 32 33 34 35 36 37 38 39
40
41 42 43 44 45 46 47 48 49
50 50แล้วทองดูไม่สึกหล่อเลยอ่ะ ทองยังดูเหมือนเดิมอยู่เลยอ่ะแทบหารอยข่วนรอยขีดไม่เจอค่ะแต่ตอนนี้คือแบบเป็นประกายประกายติดในหินค่ะ
เริ่มมีผงๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่50แล้วนะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ51
อือฮึ
80
81 82 83 84 85 89
90 91 92 93 94 95 96 97 98 99และ100
อือฮึอือฮึ เป็นไงบ้างครับ
ทองดูไม่มีรอยเลยอ่ะ เนี่ยคุณดูดิทองดูแบบไม่มีรอยทุกอย่างดูปกติเหมือนเดิมมากแต่ว่า หินของดิฉันนะคะ มีแบบเป็นผงๆวิบวับวิบวับขึ้นมาแล้วนะคะ
อืมเริ่มเห็นผงทองแล้ว
ใช่ไปชั่งกัน
ครับ
ก่อนหน้านี้น้ำหนักชั่งอยู่ที่
ครับ
15.1712 ซึ่งถู10 ครั้งแล้วก็ยังไม่หายก็เลยมาถูอีก100
อือฮึ
ครั้ง จะหายไหม มาค่ะ 15.1710 คุณอิน
โอ
ใช่ไหมแทบไม่หายเลย
้
คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราลองทดสอบค่ะถูด้วยหินนะคะจำนวน100ครั้งค่ะสรุปว่าทองของเรานั้นน้ำหนักหายไปแต่ว่าหายไปนิดเดียวคุณอิน
อือหือ
นะคะเป็นทศนิยมลำดับที่3กับ4
ครับ
ซึ่งถามจริงว่าส่งผลกับราคาขายทองไหมคะ
ไม่ส่งผลอยู่แล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ซึ่งปกติแล้วอ่ะทองร้านทองส่วนใหญ่อ่ะ
ค่ะ
จะดูที่ทศนิยมแค่สองตำแหน่งอย่างมากที่สุดเลยนะครับ
อืม อ๋อ
ดูแค่สองตำแหน่งซึ่งมากที่สุดแล้ว
ซึ่งถ้าจะให้มันหายเยอะๆจนลามไปถึงจุด2ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ต้องตัดข้อหรือว่าต้องวิ่งเข้าร้านทองแล้วก็สีประมาณสักเป็น500-600 ล้านอ่ะ
โอ้โห นี่ก็คงไม่หายหรอกค่ะมั่นใจได้
<laughs> มันน่าจะหายไปเลย
โอเคเอาทองหายไปเลยโอ้คุณก็คุณอิงค่ะนิดนึงแล้วหินที่เราใช้อะค่ะอันนี้คือหินอะไรเอ่ย
<laughs> ทองหายไปเลย มันเป็นหินดินดานครับผม
ค่ะอืม
เป็นหินดินดานที่มีความละเอียดค่อนข้างเยอะหน่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทองมันก็เลยจะหายน้อย
ถ้าหยาบมากๆคือก็จะหายเยอะแต่ที่ร้านทองนิยมใช้มาตรฐานคือเป็นแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
แค่เช็คสีเฉยๆ
ใช่ครับ
เฮ้ยชัดเจนมากเลยโอเค งั้นคลิปนี้คำถามที่ว่าขัดทองถูทองทองหายจริงหรือไม่ขอตอบว่า
ไม่หายครับ
เย้ <laughs> สบายใจได้นะคะเวลาที่ร้านทองเขาถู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 ก็ไม่ต้องแบบ ทองฉันจะหายหรือเปล่า
มันจะหายหรือเปล่า
<laughs> นะคะ
เออ
มั่นใจได้เลยค่ะโอเคขอบคุณคุณอินนะคะ
ขอบคุณครับ
ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะหากว่ามีข้อสงสัยค่ะหรือว่ามีคำถามก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์นะคะใต้คลิปของพวกเราได้เลยอยากให้เราทดลองหรือว่าทำอะไรให้ดูค่ะบอกมาคำเดียวเราจัดให้ทุกคลิปอย่างแน่นอนค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ แต่ถูไปเยอะเหมือนกันนะ
เออถูกเยอะมากเลยนะ
แล้วแบบเนี่ยกล้องดูคือแล้วมันถูแบบเส้นมันยาว
เส้นมันยาวแล้วแบบ พี่ขวัญกดแบบกดแรงกดแรงใช้ได้เลยอ่ะ
พี่อินเอาจริงๆคือแบบไอ้ตัวทองอันเนี้ยคือแบบไม่มีรอยเลย
เออ
คือที่เราถูอะเราใช้ช่วงประมาณ เราคิดว่ามันน่าจะเป็นประมาณลูกตุ้มที่มันนูนๆขึ้นมาตรงเนี้ย
อือหือ
แต่มันไม่หายเลยนะ
ใช่ลูกตุ้มก็ไม่แทบจะไม่เป็นรอยเลย
แบบไม่มีรอยเลยอะคือแบบโอเคแล้วแหละมั่นใจเถอะว่าเวลาไปร้านแล้วเขาถูเช็คอะไม่ต้องตกใจ
อืมนี่ไอ้นี่ขนาดเรากดกดกดหนักมากเลยนะ
ไม่ต้องตื่นเต้น แล้วตาช่างเซเว่นก็คือแบบ เป๊ะมากแม่นมากเนาะอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคคลิปนี้เคลียร์ขอบคุณมากพี่อิน
อืม ครับ
จ้ะ